ผ่านมา 14 ปี คดีอดีตผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชและเอกชน ถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับเอกชนทุจริตการผลิตนมในมหาวิทยาลัยนำนมจากนอกพื้นที่มาสวมในโรงนมของมหาวิทยาลัยเพื่อขายให้อบต.กว่า 30 แห่งกำลังถูกตั้งข้อสังเกตจากสภาคณาจารย์มหาวิทยาลัยว่าคดีนี้ปปช.ทำงานล่าช้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังส่งเรื่องร้องเรียนเมื่อปี 52 จนถึงตอนนี้ครับปปช.ยังไม่ชี้มูลหรือว่าดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริตได้ โรงงานผลิตนมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชที่สายใหญ่อำเภอทุ่งสงถูกองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค.สั่งปิดกิจการโรงนมเมื่อปี 2557 นะครับหลังพบโรงนมดังกล่าวที่เข้าร่วมโครงการอาหารเสริมหรือว่านมโรงเรียนของอสค.ทำเงื่อนไขปล่อยให้เอกชนเข้ามาบริหารโรงนมในมหาวิทยาลัยสอดในทางทุจริต ประธานคณะกรรมการพิทักษ์ผลประโยชน์สภาคณาจารย์มหาวิทยาลัยให้ข้อมูลว่าก่อนอสค.จะสั่งปิดโรงนมเมื่อปี 2552 ทางสภาคณาจารย์พบการทุจริตเกิดขึ้นในโรงนมหลังมีผู้บริหารระดับสูงในมหาวิทยาลัยทำสัญญากับเอกชนผู้ผลิตนมคนหนึ่งเข้ามาบริหารโรงนมเพื่อผลิตนมพาสเจอร์ไรซ์หรือว่านมโรงเรียนขายให้กับเทศบาลและอบต.กว่า 30 แห่งเพื่อให้เด็กนักเรียนได้กินนมในแต่ละภาคเรียน เมื่อตรวจสอบพบว่าเอกชนรายดังกล่าวไม่ได้ผลิตนมนะครับแต่แอบนำนมพาสเจอร์ไรซ์ของเข้าบริษัทตัวเองเข้ามาสวมและอ้างเป็นนมที่ผลิตขึ้นในมหาวิทยาลัยขายอบต.และเทศบาลเพื่อให้เด็กกิน ส่วนเงินค่านมที่จะเก็บจากอบต.และเทศบาลในแต่ละเทอมเอกชนรายนี้จะเป็นคนเก็บและนำเข้าบัญชีโรงนมมหาวิทยาลัยจากนั้นจะถอนออกทั้งหมดเพื่อแบ่งผลประโยชน์
ที่หลักฐานที่เราเจอก็คือ เงินที่เข้ามา1 วัน2 วัน3 วันก็โอนไปที่จังหวัดภูเก็ต โอนไปโอนมาอยู่อย่างนี้ครับ ทีนี้แต่ตรงนี้ที่เราได้เอกสารมาก็คือเดี๋ยวครับผมดูนิด
ประธานคณะกรรมการพิทักษ์ผลประโยชน์บอกว่าเรื่องนี้หลังสภาคณาจารย์ตรวจสอบแล้วพบผู้บริหารและเอกชนมีพฤติกรรมส่อในทางทุจริตนะครับจึงรวบรวมพยานหลักฐานส่งเรื่องร้องเรียนไปยังกระทรวงยุติธรรมต่อมามอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงและพบว่าเรื่องที่ร้องเรียนมีมูลความผิดตามที่ถูกกล่าวหาจึงส่งเรื่องต่อให้ปปช.ดำเนินการเพราะคดีนี้ผู้ถูกกล่าวหาเป็นข้าราชการระดับสูงเกินอำนาจของปปท.และผ่านมาแล้วถึง 14 ปีปปช.ยังไม่ชี้มูลความผิดหรือดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด
ทำไมถึงปปช.ช้า นะครับช้ามากแล้วก็โกรธผมด้วยพอผมไปตามแล้วก็โกรธผมหาว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้ หาว่าผมไม่มีอะไรทำมาก่อกวนมหาลัยทั้งที่เรา มองภาพดีๆปกป้องมหาลัยว่าใครอย่ามาโกงของเรานะนมโรงเรียนของเราแล้วก็โควต้าของเราครับประมาณนี้
ผู้อำนวยการปปช.นครศรีธรรมราชบอกว่าคดีนี้หลังรับเรื่องมารับการไต่สวนได้เสร็จสิ้นแล้วและส่งเรื่องให้คณะกรรมการปปช.เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
หลักฐานไม่ว่าในชั้นไต่สวนหรือชั้นตรวจสอบของปปช.ก็ดีนะครับเราจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับในแต่ละประเด็นนะครับให้ซึ่งทางทนายความนะครับไม่ว่าข้อเท็จจริงนั้นนะครับจะเป็นการพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นโทษกับผู้ถูกกล่าวหานะครับจำเป็นที่จะต้องรวบรวมนะครับเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับอาจจะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ
สำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยที่ถูกร้องเรียนสอดในทางทุจริตการผลิตนมในมหาวิทยาลัยร่วมกับเอกชนมีเกือบ10 คนนะครับและผู้ถูกร้องเรียนหลายคนนะครับพบว่าขณะนี้ได้เกษียณราชการไปแล้ว